สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับทุกท่านนะครับของร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับวันนี้ก็มาเจอกันนะครับในคลิปของวันที่ 31 นะครับธันวาคม 2564 นะครับวันสิ้นปีอย่างนี้นะครับนัดมานะครับต้องมี Jingle Bell แน่นอนนะครับมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมให้ลูกค้าแน่นอนนะครับวันนี้นะครับมาพบกับตลาดนัดรถไถรถเกี่ยวมือ 2 หรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับมีไม่น้อยกว่า 100 รายการแน่นอนครับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจนะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับแล้วก็ลูกค้าธกสเท่านั้นนะครับร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอนะครับวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้านะครับทางติดถนนสี่เลนแบบนี้นะครับกว้างๆแบบนี้เลยหน้าร้านเราสองฝั่งนะครับหน้าร้านเราสองฝั่งท่านใดที่สนใจตัวไหนนะครับหรือยังไงนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้ 2 เบอร์โทรหลักนะครับที่ 091 861 1191 นะครับอีก 1 เบอร์โทรก็ 063 313 0447 นะครับวันนี้เดี๋ยวช่างนัดจะพาไปแนะนำนะครับรถตั้งแต่รุ่นเล็กกลางใหญ่เกรด A เกรด B เกรด C เกรดพรีเมียมนะครับใครมีงบยังไงนะครับก็โทรมาคุยกันนะครับมาเริ่มต้นจากตัวแรกนะครับสำหรับ KRT 140 พัดตัวนี้นะครับ14 แรงม้านะครับตัวนี้เป็นรถเพลาเดียวนะครับรถสูบเดียวนะครับรถสภาพสวยนะครับดูดอกยางหน้านะครับดอกยางยังเต็มๆอยู่เลยนะครับแล้วก็ยางหลังเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 65% นะครับตัวนี้เป็นรถระบบสายพานนะครับเป็นรถระบบสายพานนะครับอุปกรณ์ที่ได้ก็จะมีใบมีดดินหน้านะครับล้อเหล็กนะครับอันนี้เขาเรียกว่าล้อกันจมจะติดอยู่ข้างๆแล้วก็จะมีผานพวน5ใบให้นะครับผานพวน5ใบให้คันนี้ก็สามารถสตาร์ทกุญแจได้ปกตินะครับไม่มีใบแจ้งเกิดนะครับไม่มีใบแจ้งเกิดก็คือไม่มีเล่มทะเบียนนะครับก็คือ3ชิ้นพร้อมส่งได้เลยนะครับสภาพนี้นะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับรถสายพานนะครับใครที่อยากเอาไปใส่เครื่องสูบน้ำนะครับต่างๆก็สามารถเอาไปใส่เครื่องสูบน้ำได้นะครับราคาอยู่ที่ 125,000 บาทนะครับคันนี้ 125,000 บาทนะครับเครื่องเกียร์ดีสวยๆนะครับมือกล้องลองแพนรอบ ให้ FC เราได้ดูหน่อยนะครับ ข้างหน้าเราก็สามารถนะครับ ใส่สายพานนะครับตั้งโมเล่ใส่เครื่องสูบน้ำได้นะครับส่วนด้านท้ายนะครับมาดูด้านท้ายครับ นะครับอันนี้คือสภาพนะครับสีสันเดิมนะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับด้านท้ายนะครับท่านใดอยากเอาไปปั่นโรตารี่ปั่นนาเนี่ยก็สามารถปั่นได้เหมือนกันนะครับราคา 125,000 บาทถูกๆนะครับราคาเบาๆส่งฟรีด้วยรถเพลาเดียวสูบเดียวนะครับ อ่ะอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ เป็น KRT 140 พัดสวัสดีลูกค้าด้วยนะครับมาเบิ่งอย่างน้อนี่
เอาเบิ่งM50คันขับจอดในโทรศัพท์ไหมครับ
อีครับลูกค้ามาจากหนองคายมั้งนี่
ครับผมมาจากกระนวลครับ
FC มาจากกระนวลนะครับมาดูรถนะครับขายไปแล้วนะครับ M5000 นะครับก็เดี๋ยวรีวิวกันต่อเลยนะครับเป็นคันที่ครับผมอันนี้จะเป็นคันที่2นะครับของวันนี้นะครับตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับเบาะนะครับขาดอยู่ตัวนี้เดี๋ยวช่างนัดเปลี่ยนให้นะครับตัวนี้มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับผานสวยๆเลยนะครับผาน4ใบนะครับด้านท้ายนะครับเป็นรถเพลาเดียวแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับจะมีกระบอกช่วยยกถังนะครับดูครับท้ายนะครับไม่รั่วนะครับแล้วก็สามารถปั่น PTO ได้ด้วยนะครับตัวนี้นะ ถือว่าสภาพสวยสภาพเยี่ยมเลยนะครับ สตาร์ทแบตได้ปกตินะครับ เราสตาร์ทแบบ มือหมุนนะครับแบบ manual ได้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับเครื่องนี่ดีนะครับแบตมันอ่อนครับตัวนี้นะครับไม่ได้สตาร์ทนานนะครับ ถ้ารถรุ่นนี้นะครับเสียแบตหมดก็ สามารถ นะครับ สตาร์ทให้ชมนะครับ ผู้หญิงขับได้คนแก่ขับได้ครับรุ่นนี้นะครับรถระบบสายพานนะครับ มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ 135,000 บาทนะครับ994 ชั่วโมงนะครับก็ อันนี้ก็ถือว่าลมการขับก็แบบ รถไถนาเดินตามเรามานั่งขับทุ่นแรงเราได้เยอะนะครับรุ่นนี้นะครับที่ใครที่หารถไปใช้นะครับมีพื้นที่ที่ไม่เยอะนะครับไปทุ่นแรงก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้ก็จะมีพวกลูกหมากเก็บสีคันล่างให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนเบาะให้ราคา 135,000 บาทแล้วก็เปลี่ยนแบตให้ใหม่1ก้อนนะครับ มาตัวถัดมาครับ ตัวนี้อ่ะไม้กายสิทธิ์ผมไปไหน อ่ะ ตัวนี้จะเป็น L3218 นะครับจะเป็นรถเกรดพรีเมียมนะครับเกรดพรีเมียมเลยนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นรถจดทะเบียนปี 63 นะครับ รุ่นใหม่นะครับใช้งานอยู่ที่ 655 ชั่วโมงนะครับมาดูชั่วโมงการทำงานนะครับส่วนยางนะครับ อยู่ที่ประมาณ 95-98% นะครับรถใช้งานน้อยมากนะครับคือเรียกง่ายๆว่าน็อตยังไม่เคยขยับนะครับดูท่อนคลัตช์นะครับท่อนคลัตช์ยังเดิมๆนะครับสีมาร์คเครื่อง QC ต่างๆนะครับแม้แต่รอยเปลี่ยนซีลกาวนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับคันนี้นะ รถถือว่าสวยนะครับแล้วก็พร้อมใช้ด้วยใครที่ต้องการรถเอาไปใช้งานกันนานๆยาวๆนะครับผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับราคา 375,000 บาทนะครับได้ไดดินหน้าแล้วก็ จะมีหางพวนนะครับ DH225C Heavy Plus นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ FC ได้ฟังเสียงนะครับวันนี้ถ้าคันไหนมีแบตนะครับก็จะสตาร์ทลองให้ฟังทุกคันเลยนะครับ ฟังนะ ก็ถ้ารุ่นนี้นะครับ4050เนี่ยเวลาสตาร์ทเราต้องบิดกุญแจค้างไว้นิดหนึ่งนะครับ มา แน่นมากๆนะครับ จากนั้นเบิ้ลมันเลยครับตามรอบเครื่องเลยนะครับ หางขึ้นลงปกตินะครับ คือว่ารถรุ่นนี้เรียกว่ารถเกรดพรีเมียมนะครับ63นะใครมีงบ ประมาณ 370,000นะครับผมว่าไม่ควรพลาดนะครับคันนี้นะ อะไหล่ก็ใช้ตัวเดียวกันกับ L40 นะครับกระบอกปริมาตรสูบเท่ากันหมดนะครับยางหลังก็ขอบ24นะครับยางหน้าเป็นขอบ16นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ L3608 คันโค้งนะครับ คันนี้ก็จะมีเฟืองท้ายหอนหน่อยนะครับ ยางก็ประมาณนี้นะครับยางหน้าก็ 80% นะครับยางหลังก็ 75% นะครับตัวนี้จะได้อุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนนะครับรถจดทะเบียนปี54นะครับสภาพก็ถือว่าสวยนะครับใช้งานอยู่ที่ 2,302 ชั่วโมงนะครับ 2,302 ชั่วโมงนะครับ ดูนะครับ ท้าย กล้องแพนไปนู่นก็ได้ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียง โอ้แบตอ่อนนะครับคันนี้นะครับอดฟังเสียงเลยนะครับตัวนี้ก็เครื่องดีนะครับแต่เกียร์เฟืองท้ายมีหอนนะครับคันนี้นะราคา 265,000 บาทนะครับมาอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้สวยๆนะครับรถเกรดพรีเมียมเหมือนกันนะครับเป็นอิซกินะครับ NT 540นะครับ40แรงเทอร์โบนะครับตัวนี้สายพันธุ์แกร่งจากญี่ปุ่นนะครับและหลายๆคนนะครับที่ลังเลการซื้ออิซกินะครับว่าอิซกิไม่มีอะไหล่นะครับตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าอะไหล่นะครับมีทั่วประเทศไทยเลยนะครับอะไหล่อยู่ตามศูนย์นะครับแล้วก็ รถคันนี้รุ่นนี้ใช้ทนมากๆนะครับสำหรับอิซกิ540 หรือ 554 นะครับก็ใช้ทนมากๆนะครับตัวนี้มีแบตหรือเปล่าอ๋อไม่มีแบตนะครับตัวนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,500 ชั่วโมงนะครับรถสวยนะครับเป็นรถเกรดพรีเมียมนะครับ สีสันคานล่างต่างๆนะครับถือว่าสวยเดิมนะครับ งามนะครับยางเนี่ย นะครับดอกยางนี่ถือว่าเต็ม4นิ้วผมเลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับดอกยางหน้าก็ประมาณ 80% ยางหลังก็ 95% นะครับชุดท้ายนะครับ ต่างๆนะครับ ถือว่านะครับสมบูรณ์แล้วก็รถยังแห้งดีนะครับเดิมๆมากนะครับอันนี้คือยังไม่ทันได้ล้างนะครับมาเดิมๆเลยนะครับยังไม่ทันได้ล้างน้ำยาออกนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 365,000 บาทนะครับจะได้เป็นผานพวนใหม่นะครับของค่าย SPK นะครับผานพวนใหม่นะครับใบ 22 นิ้วนะครับตัวนี้นะมาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น L3608 Special นะครับหรือ 3608 SP นะครับ นะครับตัวนี้เป็น 3608 Special นะครับเป็นตัว SP นะครับเกียร์เนี่ยจะเข้าข้างพวงมาลัยนะครับเป็น shuttle นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี 58 นะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ เครื่องติดง่ายครับ ยางนะครับถือว่ายางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับ ใครที่หารถไถนะครับไปไว้ให้ครอบครัวใช้งานเนี่ยอันนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ๆเหมือนกันนะครับใช้งานอยู่ที่ 1,547 ชั่วโมงนะครับ 1,547 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าใช้งานน้อยนะครับสภาพก็คือเราเก็บงานเราทำสีเปลี่ยนแผ่นหลังคาให้แล้วนะครับเช็คจุดรั่วซึมให้นะครับทุกระบบถือว่าพร้อมใช้งานนะครับคันนี้นะครับราคา 340,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ 340,000 บาทนะครับมาอีกคันหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เกรดพรีเมียมครับ L4018 ครับ40แรงม้านะครับตัวนี้รถ3สูบนะครับ2เพลาโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับคันนี้ถ้าท่านใดนะครับต้องการอยากติดตั้งอุปกรณ์นะครับใบมีดใหม่นะครับแล้วก็ได้ผันพวนใหม่นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ 420,000 บาทนะครับส่วนถ้าใครต้องการไปสภาพนี้เลยนะครับตัวเปล่านะครับก็จะอยู่ที่ 345,000 บาทนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์ใช้งาน 1,730 ชั่วโมงนะครับเครื่องแน่นมากๆนะครับ เต็มสูบครับนะครับดูนะครับลูกหมากนะครับไม่หลวมนะครับ mark เครื่องนะครับคลัตช์เดิมนะครับตัวนี้นะครับ mark เครื่องเดิม นะครับลูกหมากนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็น L4018 นะครับ ถัดมาครับ ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับ L3608 SP นะครับเป็นตัว special นะครับ ตัวนี้ก็รวมเก็บงานทำสีนะครับปรับสภาพจะอยู่ที่ 350,000 นะครับรถปี 59 นะตัวนี้นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ใบมีดถือว่าเร็วนะครับยางเนี่ยยางหลังใหม่นะครับยางหลังนี่ 100% เลยนะครับส่วนยางหน้าก็ประมาณ 90% นะครับสีสันสภาพเดิมรอบคันถือว่า อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่สวยงามนะครับตามท้องเรื่องเลยนะครับสวยงามตามท้องเรื่องเลยก็คือยังเดิมๆนะครับคลัตช์ก็ยังเดิมอยู่นะครับตัวนี้จะได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ จะมีผานพวนนะครับ DH226E Heavy นะครับ ผานพวน6ใบ นะครับ ท้ายก็ถือว่าสวยนะครับ สมบูรณ์นะครับอันนี้เป็นท้าย40นะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับตัวนี้เก็บงาน 350,000 นะครับ 350,000 ตามสภาพอยู่ที่ 345,000 บาทก็คือไปตามสภาพนี้เลยนะครับมาอีกหนึ่งคันครับ สำหรับตัวนี้จะเป็น L4708 ครับ เป็นตัว DT นะครับ รถสภาพสวย ยางใหม่นะครับทั้ง4เส้นนะครับลูกค้านะตัวนี้ยางใหม่ทั้ง4เส้น สีสันเก็บใหม่เรียบร้อยครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี54นะครับ บิ้วใหม่รอบคันนะครับบิ้วใหม่รอบคันทำสีเก็บระบบรั่วซึมให้ต่างๆพร้อมใช้นะครับตัวนี้เป็นเสากลมนะครับราคา 390,000 นะครับ มีดนะครับ มาพร้อมกับฐานพวน6ใบนะครับ24นิ้วนะครับ DH22 DH246F Heavy นะครับตัวนี้นะครับราคา 390,000 ครับคันนี้นะ มาถัดมาครับ ตัวนี้ก็ภูมิใจนำเสนอเหมือนกันครับตัวนี้เป็นยันมา51แรงนะครับเป็นตัว Limited ด้วยนะครับเป็นตัว EF 514 MU นะครับเป็นยันมา51แรงนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะครับผานก็จะเป็นผานสวยๆนะครับ ผานพวนจะเป็นผาน5ใบของ CMT นะครับ พื้นเพเดิมนะครับคือรถไล่นะคันนี้นะครับเพลาท้าย PTO นะครับเต็มต่างๆนะครับถือว่าสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้นะราคาอยู่ที่ 420,000 บาทนะครับคันนี้จัดโปรโมชั่นปีใหม่นะยางใหม่4เส้นนะครับถือว่าแค่ยางนี้ก็เกินคุ้มแล้วครับเราไปซื้อยางใส่เนี่ยก็อยู่ที่ราคาประมาณเกือบ 30,000 ได้นะครับถ้าเราไปซื้อเองนะยางนะครับหน้าหลังนะ4เส้นตัวนี้มีเทอร์โบพร้อมนะครับรถใช้งานอยู่ที่ 2,646 ชั่วโมงนะครับ ฟังเสียง นะครับ ตัวนี้ลูกค้าเดิมติดตั้งเทอร์โบมาให้เรียบร้อยนะครับถือว่าการถ่ายการอะไรแล้วก็เบาะนะครับตัวนี้เป็นเบาะสปริงนะครับ 514T นะครับ ถัดมาครับ 3608 SP นะครับตัวที่รีวิวการทำงานเมื่อเช้านะครับยางก็ ยางหลังนะครับยางหน้าอยู่ที่ประมาณ 85% นะครับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็น 36 SP Special นะครับใช้งาน 2,123 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้มาพร้อมท่อลั่นทุ่งนะครับ ใบมีดเร็วนะครับ3สูบ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับตัวนี้พวงมาลัย power นะครับเครื่องยนต์ direct injection ครับตัวนี้อยู่ที่ราคา350,000 บาทนะครับ 350,000 บาทอุปกรณ์หน้าหลังนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ อิซกินะครับ NT 554นะครับตัวใหญ่นะครับ คุ้มนะใครที่เอาตัวนี้ไปผมถือว่าคุ้มนะครับเราไปซื้อ47แรงเนี่ย47แรงรถปี61 62ไม่มีนะครับตัวนี้รถปี61นะครับใช้งาน 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์นะ นิ่ม แล้วก็นะครับเรานั่งเนี่ยสบายนะครับ control เนี่ยเกียร์หน้าเราอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่มือผมเนี่ยนะครับ ใบมีดก็เร็วนะครับเป็นรถระบบใหม่นะครับรุ่นใหม่นะครับเกียร์เร็วนะครับใช้งานถือว่าตอบสนองได้ดีแล้วก็ตรงคอนโซลกลางเนี่ยถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะกว้างนะครับน้องๆหนูๆก็สามารถนั่งข้างหน้าได้ด้วยนะครับตัวนี้นะตัวนี้ไม่มีกระบอกช่วยยกหลังนะครับได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนใหม่5ใบของ NSP นะครับตัวนี้นะ มาดูสภาพสีรอบคันนะครับ ถือว่าสวยเดิมทั้งหมดนะครับพวกลูกหมากอะไรจุดต่างๆนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับตัวนี้นะ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น34แรงม้านะครับ ยางสวย4เส้นนะครับตัวนี้ก็รถเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราล้างน้ำแล้วก็เก็บจุดรั่วซึมให้นะครับคันนี้จะอยู่ที่ 195,000 บาทนะครับส่วนปรับสภาพจะอยู่ที่ 200,000 กับ 5,000 นะครับคันนี้ด้านหน้าแล้วก็ผ่านพวนนะครับยางสวยนะครับผ่านพวนตาช้าง6ใบนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ยันมา39แรงนะครับ ตัวนี้ก็อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านพวนนะครับ รถจดปี56นะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ไม่ติดแล้วครับแบตอ่อน แบตหมด <laughs> นะครับยางสวย4เส้นนะตัวนี้ราคา 265,000 บาทแล้วกันนะครับตัวนี้อุปกรณ์หน้าหลังนะ สวยๆเหมือนกันครับตัวนี้เราเก็บจุดรั่วซึมให้นะครับไม่รวมทำสีนะ 265,000 บาท นะครับ มาอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้34แรงม้าครับตัวนี้ก็ภูมิใจนำเสนอเหมือนกันนะครับสวย นะครับเป็นรถบ้านมานะครับยางก็ถือว่าใหม่ทั้ง4เส้นนะครับรถจดปี50นะครับใช้งาน 3,000 กว่าชั่วโมงครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะตัวนี้นะครับด้านหน้าแล้วก็จะได้ผ่านพวนนะครับใช้งาน 3,173 ชั่วโมงนะครับ ไม่มีแบตไม่มีสัญญาณชีพนะครับ เดี๋ยว เช็คสัญญาณชีพให้แป๊บหนึ่งเผื่อมีสัญญาณชีพให้ FC ได้ฟังเสียง นะครับ ไม่มีสัญญาณชีพครับโอเคนะครับตัวนี้ราคาที่ 195,000 บาทเหมือนกันนะครับ งบน้อยๆสบายกระเป๋านะครับส่วนถ้าใครอยากทำสีเก็บงานก็อยู่ที่ 200,000 กับ 5,000 บาทนะ ตัวนี้ 4508 ตัว DT นะครับอุปกรณ์ด้านหน้าผานพวนรถจดปี 51 นะครับตัวนี้ไม่มีกุญแจนะครับก็ ยางก็อยู่ที่ 90% นะครับหน้าหลังนะครับก็ถือว่าสวยอยู่สีสันเดิมนะครับตัวนี้รวมปรับสภาพเก็บงานทำสีนะครับ 200,000 กับ 5,000 บาทเอ้ย 250,000 บาทนะครับพูดผิดนะครับ สวยๆพร้อมใช้นะครับ ตัวนี้จะเป็น L4018 นะครับ40แรงม้านะครับรถจดปี 61 นะครับตัวนี้ก็ได้ชุดเซตนะครับถ้าเอาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานพวนใหม่นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 395,000 บาทนะตัวนี้นะครับส่วนตอนนั้นรถเกี่ยวนะครับ DC70 มาใหม่นะครับ ท่านใดที่สนใจก็สอบถามราคามาหลังไมค์ได้เนาะตัวนั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าร้านฝั่งทางนู้นกันนะครับ อ่ะมาต่อหน้าร้านฝั่งออฟฟิศนะครับอันนี้ก็จะเป็นรถที่ ติดจองทั้งหมดนะครับแล้วก็อยู่ด้านล่างอีกเดี๋ยวผมจะพาชมแต่ละคันนะครับตัวนี้เป็นยันมา39แรงนะครับตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมนะครับก็ติดจองให้ลูกค้าที่อำเภอบ้านม่วงนะครับสกลนครนะครับเดี๋ยวรอลงไปเก็บงานนะครับหลังปีใหม่รอลงไปเก็บงานแล้วก็ตัวนี้4508 DI นะครับลูกค้าจากอำเภอหนองบัวแดงนะครับจองไว้นะครับแล้วก็3408 DI นะครับภักดีชุมพลนะครับ3608นะครับตัวนี้ ลูกค้าที่ อยู่ไหนไม่รู้เนี่ยตอนนี้ของหนองบัวแดง 45DI หลุดแล้วนะครับ ป้ายนะครับ เดี๋ยวเอาป้ายไว้ก่อน ลูกค้าเยอะครับ บางทีก็จำไม่ได้ก็ขอประทานอภัยด้วย อันนี้ก็ของหนองบัวลำพูนะครับอำเภอหนองวัวซอนะครับอ่ะเดี๋ยวนัดพาช่างนัดพาชมอุปกรณ์ต่อพ่วงก่อนนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับมา เราจัดโปรโมชั่นนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ตัวนี้เป็นโรตารี่ของนาซานะครับ ราคาเราจัดโปรโมชั่นนะครับ ให้ถึงวันที่ 10 มกรานะครับ ก็คือตัวละ 52,000 บาทนะครับสำหรับตัว1เมตร80 ตัวนี้ไปใส่นะครับ L5018 ได้นะครับ หนานะครับเหล็กหนานะครับ แล้วก็ลวดทรงดีไซน์เนี่ยฝาเนี่ยของนาซานะครับ จะกลบรอยขาสกีนะครับ ดูตรงนี้นะครับ โซ่เนี่ยตั้งอัตโนมัติ รับประกัน 1 ปีนะครับ ราคา 52,000นะครับ ตัวนี้มารับเองนะ ต้องมารับเองนะครับ ส่วนโรตารี่ของฟาร์มเทคนะครับ เหลือไม่กี่ตัวแล้วนะครับ อันนี้เมตร6นะครับ ราคาอยู่ที่ 48,000นะครับ จัดโปรโมชั่นถึงวันที่ 10 ก็จะอยู่ที่ราคา 46,000 บาทนะครับ เมตร60นะ เมตร60นะครับ 46,000 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้เมตร8นะครับ เมตร80นะครับ ราคาปกติขายหน้าร้านจะอยู่ที่ 56,000นะครับ จัดโปรโมชั่นตอนนี้เหลืออยู่ที่ราคา 54,000 บาทนะครับ ตัวนี้2เมตร20นะครับ ราคาขายตามป้ายนะครับ ราคาอยู่ที่ 74,000นะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะอยู่ที่ราคาอยู่ที่ 72,000รับเองนะครับ รับเองนะครับ ก็เอาไว้ แค่นี้ก่อนเนาะสมมาพาควรนะครับ เราก็มาอัปเดตรถที่ขายได้นะครับ ให้กับ FC ได้ชมกันนะครับ ท่านใดที่มองหารถแทรกเตอร์มือ 2 ปรับสภาพอยู่นะครับ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 นะครับ 313 0447 ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ